การตลาดบน TikTok ยังน่าทำอยู่ไหมในปี 2024 คำตอบก็คือยังน่าทำค่ะ แต่ว่าความยากและความท้าทายเนี่ยจะมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อน TikTok บูมจริงๆจังๆในช่วงยุคโควิด -19 ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ work from home เยอะทำให้มีการอยู่บ้านได้พักผ่อนแล้วก็ได้เล่นโซเชียลมีเดียเยอะขึ้น ซึ่งในช่วง 3 ปีเศษนี้นะคะ TikTok มีจำนวนยอดผู้ดาวน์โหลดสูงกว่า 1,000 ล้านครั้ง ซึ่งนี่ทำให้ TikTok กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีอัตราการเติบโตสูงมากที่สุดในโลก ที่สำคัญเลยคือทำให้ TikTok กลายเป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย แน่นอนว่ามีคนใช้งานเยอะเนี่ยคู่แข่งเข้ามาก็ต้องเยอะแน่นอน แต่ก็ใช่ว่าคู่แข่งจะอยู่รอดทุกรายบนนี้นะคะ มีเข้ามาก็ต้องมีออกไปบ้าง ซึ่งโอกาสเนี่ยอยู่ในมือของทุกคน ถ้ารู้เขารู้เรายังไงล้ม100ครั้งก็ชนะ100ครั้งค่ะ เหตุผลว่าทำไมเราควรทำการตลาดบน TikTok ข้อแรกเลยก็คือ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ Influencer Marketing แล้วได้ผลดี ซึ่งคือการใช้ Influ มาช่วยเราในการประชาสัมพันธ์สินค้า แล้วคนที่เราควรจับตามอง ไม่ใช่ Influ ที่มีผู้ติดตามเยอะ หรือว่าคนที่เขาดังหรือว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่จะเป็น Influ ที่มีผู้ติดตามกลางๆ ไปจนถึงน้อย แต่กลับมีศักยภาพในการทำเงินได้มากกว่า แล้วต้นทุนในการจ้างก็ต่ำกว่าด้วย เหมือนคนดังจะถูกมองว่ารับงานรีวิวสินค้าเป็นเรื่องปกติกับการให้คนที่ดูธรรมดาธรรมดามารีวิวสินค้าเนี่ยกลับให้ความรู้สึกที่ดูเป็นกันเอง เข้าถึงได้ ซึ่งแบบนี้จะส่งผลดีต่อยอดขายได้มากกว่า เหตุผลข้อที่ 2 คือ TikTok มีตัวเลือกในการสร้างรูปแบบโฆษณาที่หลากหลาย อย่างเช่น Brand Takeover ที่เวลาเราเปิดเข้ามาในแอป TikTok แล้วโฆษณามันจะเด้ง pop up ขึ้น 3 วินาที หรือ In-feed Ad ที่โฆษณาจะขึ้นมาระหว่างวิดีโอบนหน้าฟีด เวลาผู้ใช้งานที่กำลังเลื่อนดูคอนเทนต์บนฟีดอยู่ ก็จะเลื่อนไปเจอโฆษณาตัวนี้โดยอัตโนมัติ ในการโฆษณาสิ่งที่สำคัญเลยที่ต้องดูก็คือค่า ROAS แปลเป็นไทยว่าผลตอบแทนจากค่าโฆษณา วิธีคำนวณค่านี้ง่ายๆก็คือการเอายอดขายมาหารเงินค่าโฆษณาที่เราใช้ไป สมมติว่าเราตั้งงบโฆษณาของวันนี้ไว้ที่ 10,000 บาท พอหมดวันแล้วเราขายสินค้าได้ 100,000 บาท ค่า ROAS ของเราก็จะอยู่ที่ 10 ซึ่งค่านี้เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะนั่นจะแปลว่าเราใช้ต้นทุนน้อย แต่กลับได้รับผลตอบแทนมาก ซึ่งถ้าอยากทำการตลาดบน TikTok ให้ประสบความสำเร็จ ก็จำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ใช้ดูข้อมูลเหล่านี้ของคู่แข่งด้วย